จังหวัดอำนาจเจริญ ให้ความสำคัญกับการจัดทำข้อมูล Big Data อำนาจเจริญ ที่เป็นเอกภาพ ทั้งด้านเกษตร ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data สามารถนำข้อมูลมาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อใช้ในการวางแผน การคาดการณ์ และการเตือนภัย สำหรับหน่วยงานในภาครัฐ เกษตรกร ผู้ประกอบการ และประชาชนผู้ที่สนใจทั่วไป ทั้งนี้ การดำเนินการดังกล่าว มีความจำเป็นต้องประชาสัมพันธ์ ให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้รับทราบและใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร ประชาชน และพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ ให้ครบทุกด้านต่อไป พระมงคลมิ่งเมืองแหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวยเลอค่าด้วยผ้าไหม ราษฎร์เลื่อมใสใฝ่ธรรม จังหวัดอำนาจเจริญ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศไทย ตั้งอยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง โขง ชี มูล มีพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไร่ หรือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดศูนย์เจ็ดแปด ตารางกิโลเมตร พื้นที่ป่าไม้ ห้าแสนแปดหมื่นสองพันแปดสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ไร่ พื้นที่ประกาศเขต สปก สี่แสนเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหกจุดสามศูนย์ ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ไร่ คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดสองห้า ของพื้นที่จังหวัด ประชากร สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง ราย เป็นชาย หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย หญิง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ราย มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือน เป็นครัวเรือนเกษตรกร เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสองเจ็ด ของครัวเรือนจังหวัด แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด อำเภอ ห้าสิบหก ตำบล หกร้อยเจ็ด หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวม หกสิบสี่ แห่ง แบ่งออกเป็น อบจ. หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมือง หนึ่ง แห่ง เทศบาลตำบล ยี่สิบสาม แห่ง และ อบต. สามสิบเก้า แห่ง ข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดอำนาจเจริญ จี พี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลค่า สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งอยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศ และลำดับที่ ยี่สิบ ของภาค ผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร มูลค่า ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อปี ซึ่งอยู่ในลำดับที่ หกสิบเจ็ด ของประเทศ และลำดับที่ สิบสี่ ของภาค รายได้เฉลี่ยภาคการเกษตรต่อครัวเรือนเกษตรกร เท่ากับ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าสิบเอ็ด บาทต่อปี ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรที่สำคัญ ข้อมูล ณ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านพืช ได้แก่ ข้าว มีพื้นที่ปลูก หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตรวม สามแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตัน มันสำปะหลังโรงงาน มีพื้นที่ปลูก หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สามพันสี่ร้อยเก้า กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตรวม ห้าแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน ยางพารา มีพื้นที่ปลูก เก้าห หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สองร้อยสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ ตัน อ้อยโรงงานมีพื้นที่ปลูก สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย เก้าพันห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตรวม สามแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ตัน ด้านปศุสัตว์ มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์จำนวน สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน มีพื้นที่ปลูกหญ้าจำนวน สามพันเก้าร้อยแปดสิบสามจุดสองห้า ไร่ สัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ โคเนื้อมีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตัว มูลค่า ห้าพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเศษ กระบือมีจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัว มูลค่า หกร้อยเก้า ล้านบาทเศษ สุกรมีจำนวน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัว มูลค่า สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทเศษ ไก่พื้นเมืองมีจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ตัว มูลค่า สามร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเศษ และแพะมีจำนวน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว มูลค่า ยี่สิบแปด ล้านบาทเศษ ด้านประมง มีครัวเรือนเกษตรกรทำการประมงจำนวน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ สองจุดสองสอง ของครัวเรือนจังหวัด มีเกษตรกรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจำนวน เก้าพันหกร้อยห้าสิบแปด ราย ข้อมูลประมงด้านเศรษฐกิจแยกเป็น ฟาร์มเพาะอนุบาลสัตว์น้ำ เกษตรกร หกสิบสี่ ราย พื้นที่ ห้าสิบห้า ไร่ ผลผลิต หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านตัว มูลค่า หกสิบเจ็ด ล้านบาทเศษ ผลผลิตสัตว์น้ำจากการเพาะเลี้ยง เกษตรกร เก้าพันหกร้อยห้าสิบแปด ราย พื้นที่ ห้าพันแปดร้อยหนึ่ง ไร่ ผลผลิต หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบจุดห้าหนึ่ง ตัน มูลค่า เก้าสิบหก ล้านบาทเศษ การจับสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เกษตรกร สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ราย พื้นที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง ไร่ ผลผลิต ห้าร้อยหกสิบสองจุดห้าสาม ตัน มูลค่า สี่สิบสอง ล้านบาทเศษ สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ปลานิล มูลค่า ห้าสิบหก ล้านบาทเศษ ปลาตะเพียน มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเศษ ปลาดุก มูลค่า สิบ ล้านบาทเศษ ปลาหมอไทย มูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเศษ ด้านน้ำ อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง จำนวน สี่ อ่าง หนึ่ง เขื่อน ความจุน้ำสูงสุด หกสิบจุดหนึ่งสามสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ความจุเก็บกัก สี่สิบเก้าจุดเก้าแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ฤดูฝน สี่ หมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ฤดูแล้ง เก้าพันหนึ่งร้อย ไร่ พื้นที่ชลประทาน สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ปริมาณน้ำ ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหกเก้า ของความจุ โครงการชลประทานขนาดเล็ก มีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่ง ความจุ สามสิบสามจุดหนึ่งเก้าเจ็ดสอง ลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ โครงการป้องกันภัยจากน้ำแก้มลิง จำนวน สามสิบเก้า แห่ง พื้นที่รับประโยชน์ สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบ ไร่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า จำนวน หกสิบห้า สถานี พื้นที่ชลประทาน แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน แหล่งน้ำในไร่นา บ่อขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าร้อยสอง บ่อ แหล่งน้ำในไร่นาสะสมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บ่อ แผนขุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด บ่อ ด้านดิน ชั้นความเหมาะสมของดินสำหรับการปลูกพืชในจังหวัดอำนาจเจริญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่เหมาะสมในการปลูกข้าว สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ พื้นที่เหมาะสมในการปลูกมันสำปะหลัง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบหก ไร่ พื้นที่เหมาะสมในการปลูกอ้อย ห้าแสนสี่หมื่นหกสิบเอ็ด ไร่ พื้นที่เหมาะสมในการปลูกยางพารา สี่หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสอง ไร่